ชิงหลุดก่อนห่าม Yamaha Aerox Alpha ค่าตัวไทยเริ่ม แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย รายละเอียดเป็นยังไง เปิดตัวจริงตอนไหน MotoRival จะพาไปดูกัน Yamaha Aerox Alpha รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สไตล์สปอร์ตจากค่ายส้อมเสียงที่เราเคยเก็งไว้ว่ามันจะถูกเปิดตัวภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่กลายเป็นว่ารถที่ถูกเปิดตัวออกมาจริงดันเป็น พี จี วัน รุ่นอัปเดตสเปคแทน แต่ยังไม่ทันได้พักหายใจ ค่าตัวของ Aerox Alpha รุ่นใหม่กลับหลุดว่อนออกมาในโลกออนไลน์ ก่อนที่จะมีกำหนดการเปิดตัวหรือทีเซอร์เรียกน้ำย่อยจากทางค่ายด้วยซ้ำ โดยค่าตัวของเจ้า Aerox รุ่นใหม่ที่ว่านี้เป็นข้อมูลหลุดออกมาจากงานประชุมดีลเลอร์ ซึ่งไม่ใช่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด แสดงให้เห็นค่าตัวแนะนำของรถรุ่นใหม่ชัดเจนที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ทางด้านสีของตัวรถจะมีด้วยกัน สาม สีคือ เทา ดำ น้ำเงิน ซึ่งเป็นชุดสีคนละแบบกับที่เปิดตัวมาก่อนในประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด จากข้อมูลเท่าที่เรามีในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ารถจะมีอยู่แค่รุ่นย่อยเดียว โดยเป็นรุ่นย่อยที่มีการติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที มาให้ แต่ไม่มีระบบชามหน้าไฟฟ้า วาย อี ซี วี ที แบบเดียวกับที่มีอยู่ใน เอ็น แม็กซ์ ที่ทำการเปิดตัวออกมาก่อนเมื่อช่วงต้นปี และถึงแม้ว่าในตอนนี้เราจะยังไม่สามารถสรุปได้ว่ารถที่จะเปิดตัวจริงจะมีรุ่นย่อยอื่นหรือไม่ แต่ทางเราคาดว่าคนไทยอาจจะไม่ได้ใช้ระบบ วาย อี ซี วี ที ในรถรุ่นนี้ เนื่องจากจะทำให้ค่าตัวของมันสูงเกินไปจนชนกับรถรุ่นอื่นในค่ายตัวเอง และสูงเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดอย่าง Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ สุดท้ายคือเรื่องกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ด้วยความที่ พี จี วัน ชิงเปิดตัวไปก่อนเรียบร้อยแล้วในเดือนนี้ ทำให้ความเป็นไปได้ที่ Aerox รุ่นใหม่จะเปิดตัวมากที่สุดก็คือช่วงงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม โดยมันจะเปิดตัวมาด้วยชื่อในการทำตลาดว่า Yamaha Aerox ตามปกติ ในแบบที่ไม่มีการพ่วงท้ายชื่อว่า Alpha แบบเดียวกับประเทศเพื่อนบ้าน เพราะเป็นชื่อที่คนไทยจะคุ้นชินมากกว่า
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย